รองรัฐพลประชุมสรุปผลการปฏิบัติ ลดอุบัติเหตุทางถนน ที่ห้องศูนย์ปฏิบัติการจังหวัดเชียงใหม่ อาคารอำนวยการศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ นายรัฐพล นราดิศร รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมสรุปผลการปฏิบัติการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา อัตราการเกิดอุบัติเหตุ แต่ละปี ทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต ทั้งนี้ ทางรองรัฐพล ได้กำชับให้แต่ละอำเภอ หาข้อมูลและวิเคราะห์ ของสถิติ เพื่อนำไปสู่การกำหนดแนวทาง ที่เหมาะสมต่อไป วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และ นิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน